จ่มว่า ทำไมพี่ไม่รีบฟอร์สเคสสักที ทำไมพี่ไม่รีบฟอร์สเคสสักที ซึ่งก็มาเล่นให้เลยนะ <coughs> ซึ่งก็ขออนุญาตรอสักแป๊บหนึ่ง เหี้ยเน็ตกาก สกิปไปเลยเวร นี่คือมาเฟีย ซึ่งก็ซื้อไปเลย ซึ่งเราก็จะเรียก Noli ก่อนนะ เลิก AFK เดี๋ยวลงอีกนะ แล้วทำไมกูไม่เปิดฮะ กลัว เออ เขียนเลขไว้ดิ สัตว์ เขียนเลขคือบ่ได้ 11111 มั่วชัดๆ แล้วมันไม่โหลดสักทีวะ ตื้อ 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 สไวก็รีบเดี๋ยวนะ อูซีวากาดีเลสไป อูซีกานา เจเจ เพิ่ม skin เหี้ยอะไรมาบ้าง ถ้ากูเลือกตัวอะไรอะ อักเลส ใช้ skin อะไรไม่รู้ ไปดู ขอ skin เจ๋งแหละ อย่าเฟี้ยวเยอะครับทุกคน เดี๋ยว EP เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำเป็นเซิร์ฟ VIP และรีวิวทุก skin ของ Noli รีวิวทุก skin ที่อัปเดตใหม่ เออ มันจะเริ่มเกมชาติไหนแล้ว ตาต่อไปกูก็ยังไม่ได้เป็นฆาตกร กูต้องรอสองตา ว้าว แต่ผมเลือกกด AFK เพราะฉะนั้นผมได้เล่นแน่นอน ว้าว อูซี่วาโต เจสัน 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 เสียงเพลงนี่มัน กูกำลังฟังอยู่แล้ว โอ้ ไม่โหลดด้วย โอ้โห ไม่โหลด กูก็ว่าอยู่ทำไมชิปล็อกของกูไม่โหลด กูพูดได้ไงมันก็ไม่โหลด For you I know it you กูรออีกตาเดี๋ยวกูก็ได้เจอ กูได้เจอ Noli เหมือนเจอ M อย่างวะ M ไล MLG ไหม MLG ได้ ถ้าเป็นใน Free Fire อะ ได้อยู่ ได้อยู่ แต่เกมนี้น่าจะได้ 100 อันนี้เครื่องปลอมใช่ไหม เออ เฮ้ย ตัดโคตรเร็วเลย สงสัยเครื่องจริง โล ฮะ อะไร โอ้ เหี้ย สรุปมึงจะยืนนิ่งอีกนานไหม แม่งไม่ยืนนิ่ง ตีกูไม่โดนหรอก ไอ้กาก รีบกากชิบหาย กูก็รีบกากเหมือนกัน มึงก็ยืนเซลเกินนะ ติดเดียวเซลนี่ เฮ้ย กระดูกมันเปลี่ยนสีได้ เนี่ยมันเป็นสี รีสิตัวหาพ่อมึง กูจะแล้ว โอ้ย เกมกาก เอ้ย I know. อันนี้อะไรอ่ะ ฮะ ไหนวะ อันนี้มันไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้แหละใช่เลย ก็ได้ไป killer สักที จะเล่น Noli มันให้สมใจเลย แหลกไอ้ฮิก มึงมา มันไม่โหลดอะ เออ ตาที่ 7 มี 2 2 บอกเลย กูหลบได้ โอ้ จะตายแล้ว ไอ้เหี้ย เออ ติดเหี้ยอะไรเนี่ย ฆ่าใครได้อยู่ไหมเนี่ย มึงเนี่ยตัวปัญหาไอ้เวร ตัวปัญหา ไอ้เหี้ย รีดตึงชิบหาย กระปุก โอ้ย มันติดเหี้ยอะไรวะ กูมีคน โอ้ ไอ้เหี้ย เวลานิดเดียวเอง ให้กูฆ่าได้ก่อนเถอะ ไอ้เหี้ย สตามิน่า สตามิน่า เหี้ย เกมกากกู รีดยากจริงนะ For you.